โลกมียักษ์และหมู่มาร สันดานชั่วช้าฉ้อฉล กัดกินวิญญาณของคน ต้องทนยอมเป็นทาสมัน โลกมีปีศาจซาตาน สามานโหดร้ายเช่นกัน สุขล้นเห็นคนฆ่าฟัน ห้ำหั่นประหารชีวี ยักษ์มารซาตานผีร้าย แฝงกายในคราบคนดี เลิศล้ำน้ำใจไมตรี ที่แท้ก็แค่หลอกคน อย่าริบังอาจสบตา บรรดาสาวกทุกตน ไม่งั้นจะต้องปี้ป่อน ไม่พ้นอำนาจแห่งมาร ยักษ์มารซาตานผีร้าย แฝงกายในทุกชีวี หากไร้ศีลธรรมความดี ไม่อาจหนีพ้น บ่วงมาร